ส่วนอีกหนึ่งข่าวร้อนนะคะ เป็นโพสต์แจ้งข่าวเตรียมสละโสดช่วงปลายปีนี้นะคะ ของ Loco นั่นเองหรือว่า Kwon Hyuk woo นะคะแรปเปอร์คนดังแห่งค่าย เอ โอ เอ็ม จี โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์แจ้งกับแฟนๆผู้ติดตามบอกว่าหลังจากที่ปลดประจำการ เขาได้พบกับเพื่อนสมัยเด็กที่โตมาในละแวกเดียวกันอีกครั้ง แล้วก็พบว่าทั้งสองคนเข้ากันได้ดีค่ะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากเพื่อนก็กลายเป็นคนรักโดยหลังจากที่เดทดูใจกันมา สอง ปีนะคะในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่ใช้ชีวิตร่วมกันในวัย สามสิบสอง ปีของโลโค่ก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าเธอคนนี้เนี่ยทำให้เขาค้นพบความสุข แล้วก็ความมั่นใจจากเดิมที่บอกว่าหากไม่อยู่บนเวทีโชว์เขาจะไม่กล้าตัดสินใจอะไรได้เลย แต่เธอคนนี้แหละก็คือสาวนะคะ เจ้าของโซลาเต้ที่เขาพูดถึงในเนื้อเพลงอยู่บ่อยๆ แต่เนื่องจากว่ามันติดเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะมันก็ยังคงอยู่เขาแล้วก็คนรักจึงตัดสินใจที่จะจัดงานวิวาห์แบบเงียบๆเป็นการส่วนตัว หลังจากนี้ก็จะเดินหน้าทำผลงานเพลงในวงการต่อไปค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะใส่แบบว่าเหมือน
อืมน่ารัก
keyword ของแฟนเข้ามาในเพลงพูดถึงบ่อย
ใช่ พูดเหมือนเป็นเคล็ดเขาเรียกนะเป็นคำลับโค้ชลับ
ๆอ่าว่าแบบเพลงนี้สื่อถึงเธอนะ
เออ แบบนี้นะคะ อืม
อุ้ยดีจังเลย
ก็จะแต่งงานกันฤดูใบไม้ร่วง ก็เบิ้ลแต่งสักเพลงให้แฟน แฟนจะได้รีบกลับมา
<laughs> ไม่มีแฟนไม่มีใครกลับมาทั้งนั้นไม่มีแฟนไม่มีอะไรเลยนะฮะ
อ๋อเหรอโอเค เสียงหลงเลยนะ <laughs>